สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไสว Channel ครับมื้อนี้พ่อไหวก็ได้มีโอกาสมาที่สว่างวัดสว่างธรรมดาลหรือว่าอ่าสำนักสงฆ์อำไพวันเนาะครับเนาะมื้อนี้ก็ได้มาฮอดพอดีได้มาท่านพอดีครับหลวงพ่อกำลังกำลังเทศน์พอดีครับ ปูปูเพิ่นนะครับเพิ่นเพิ่นปูนะครับเนาะอนุญาตบาดคำเด้อคันเว้าเกินอันใดกับหลวงปู่เว้ยให้ลูกหลานบ่ฮู้ความฮู้บ่ถึงผู้เฒ่าบ่ถึงการบาดนี้ก็มาฮอดมาถึงแล้วบาดนี้พ่อไหวก็สิพาเข้าไปอ่าชมการบรรยายของหลวงพ่อเนาะครับเนาะเอาหลวงปู่ครับหลวงปู่ ว่าเพิ่นสิบรรยายธรรมอันใดแน่นะครับไป อ่าเพื่อเฮาสิได้ดีตัวดีปานใดเฮาก็เข้าไปชมการบรรยายธรรมของหลวงปู่ครับไปครับไปไปไว้สิพาท่านไปไปท่านพอดีครับท่านพอดีอ่ะมาครับตามพ่อไว้มาครับ
เอิ้นหยังเขาเอิ้นภายใน
ค่ะ
เข้าใจบ่
ครับ
สมมุติว่าปู่พญานาคมาลงเบิกทรัพย์นาคีเขาเอิ้นปู่บ่
ค่ะ
แม่นบ่
ครับ
แม่นค่ะ
สมมุติซื่อๆดอก
ครับสมมุติ
บ่นี่นะ
แม่นไหมครับ
เข้าใจบ่
อืมค่ะ
อืมแต่ว่าอาตมาส่วนมาก
ปูนี่
ถ้าใครมาเรียกพระอาจารย์อาตมาไม่ชอบนะ
ค่ะ
อาตมาว่าไม่ไม่เรียกหาครูอาตมาต้องเรียกหาครูอาตมา
ค่ะถ้าถ้าเรียกปู่นี่คือครูของ
คำว่า ครู
อ๋อปู่ค่ะอ๋อค่ะ
อืมคู่ทุกคู่เลย คู่ใน ครูในไม่สามารถเอ่ยชื่อได้ เข้าใจไหม
ค่ะ
อืมอันนี้คู่ในเข้าใจอยู่บ่
ครับเข้าใจครับ
ค่ะ
อืม
อาจารย์นะครับ <chuckles>
สมมุติ อืมสมมุติว่า อันย่า หรือว่าปู่มาลงเด็กตัวน้อยๆที่เขาจะเอิ้นบักอยู่บ่
บ่ครับเอิ้นปู่คือกันครับ
ไม่ครับ เรียกปู่เหมือนกันครับ
นั่นล่ะเขาเอิ้นผู้ใดเอิ้นตัวผู้ทางในเห็นบ่
ครับผม
ครับผม
ค่ะ
ครับแม่น
เออนั่นน่ะความหมายนะเข้าใจบ่
แม่นครับปู่แม่นครับ
อันนี้ก็หมายถึงเรียกหาครูอาตมาเข้าใจไหม
ครับ
ค่ะ
อืมคือปู่เฒ่านะ มีหยังเอิ้นหาปู่เด้อล่ะเด้อจังซี่นะความหมายของเพิ่นเข้าใจบ่
ครับครับครับเข้าใจครับผม
ค่ะ
อืมนี่คือความหมายแล้วก็เป็นฉายาของอาตมาปู่ฤาษีนี่นะ
ครับ
อันนี้ฉายาอาตมา
ครับ
เพราะว่าอาตมาชอบเครื่องรางของขลังเข้าใจไหม
ครับ
ใส่ลูกประคำก็ใส่หลายกว่าเพิ่น
ค่ะ
ครับ
อืมใส่นั่นใส่นี่อาตมาก็ใส่นะ
อืม
ครับผม
มักแนวหมู่นี่นะ
ครับ
ครับ
บางเที่ยยามหนาวจังซี่สมมุติเนาะอาตมาก็เอาผ้าห่มผ้าห่มนี่มันยังบ่อุ่นพอนะ
ครับ
เอาผ้าห่มที่เป็นลายฤาษีมาห่ม
อืม ครับ
เขาเอิ้นฤาษีเขาเอิ้นปู่ฤาษีมาตั้งแต่เป็นเณรพู้นล่ะ
ครับ
แต่ว่าอาตมาไม่ใช่ฤาษีนะ
ครับ
เข้าใจไหม
ครับผม
ครับผม
แต่ว่าเฮานับถือครูเฮา
ครับ
เข้าใจบ่
ครับ
พวกดนตรีนาฏศิลป์พวกร้องรำขับร้องพวก อ่าวาดภาพอิหยังก็อย่าเขาเจ้าก็ถือ ครูในคือกันเข้าใจบ่
ครับ
ค่ะ
อืมถือพ่อแก่ถือหยังไปกันนะแต่อาตมาก็ถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ครับ
เป็นที่พึ่งเป็นสรณะสูงสุดก็คือพระพุทธเจ้า
ครับ
พระธรรมเจ้าพระอริยสงฆ์เจ้าเข้าใจบ่
ครับ
อืมอันนี้คือสูงสุด <coughs> แต่ว่าคู่ทางนี้นี่เนี่ยคู่ทางให้โชคให้ลาภนี่คู่ในเข้าใจบ่
ครับ
ครับผม
อืม เพิ่นบ่ให้ว่า ขออภัยเด้อเฉพาะคลิปนี้นะ
ครับ
ครับ
เพิ่นบ่ให้ว่าอัน เพิ่นบ่ให้ว่าพระให้เฉพาะของอาตมานี่บ่ได้ว่าทางอื่นเด้
ครับ
เพิ่นบ่ให้ว่าพระอาจารย์นี่ให้นะ
ครับ
ไม่ใช่พระอาจารย์
ครับ
ให้ว่าปู่ให้จังซี่นะปู่เพิ่นให้ได้อยู่เด้เนาะฤาษีเนาะ
อ๋อครับเป็น ครับครับได้อยู่
ค่ะ
ครับผม
ครับ
นี่คือความหมายนะ
ครับครับผม
ค่ะ
เฮาก็ต้องเซฟเจ้าของไว้เข้าใจบ่
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เอวังก็มีด้วยกล้วยป่าและบักมีซ้ำนี่ล่ะ
อ่า <laughs>
ส
ส
มีส่วน
า
<laughs> ธุ
ธุครับกระจ่างนะครับ
สาธุ อ่า
เอา
เอวังก็มีด้วยกล้วยปลาราชประเพ
เอวังก็มีด้วยประการ
ค่ะค่ะปู
กราบนมัสการครับปู่
ครับกราบนมัสการ
อืม
กราบ
ครับ
อยาก
นมัสการครับ
อืม
คือตั้งตั้งแต่ที่ผมเข้ามาวัดเป็นครั้งแรกนะครับ
อืม
คือผมสะดุดที่ต้นตะเคียนนะครับปู่
อืม
ผมก็อยากทราบประวัติความเป็นมาของต้นตะเคียนนี้นะครับปู่
อ๋อ
ครับ
ต้นตะเคียน
ครับผม
อืมมีต้นตะเคียนอยู่สองต้นวัดสว่างธรรมบันดาลของเราเนี่ย
ครับ
ชื่อใหม่วัดสว่างธรรมบันดาลชื่อเก่าสำนักสงฆ์อำไพวัน
ครับ
อืม <coughs> ต้นตะเคียนมีสองต้น เรียกว่าตะเคียนสองพี่น้อง
อ๋อครับ
เข้าใจบ่
ครับครับ
ครับ
อืมขันไปขอเพิ่นก็บอกเพิ่นตะกอนก่อนสิไปลูบไปทา แม่สบายเงินแม่สบายทองให้บางทีเด้อ
แม่แม่สบายเงินแม่สบายทอง
แม่สบายแม่สบายเงินสบาย
อืม
ค่ะ
ทองนะครับ
แม่สบายเงินสบายทองเป็นลุกขเทวาเป็นเทพพยดาที่อาศัยอยู่ตามต้นไม้
ครับ
เป็นผู้มีฤทธิ์มีเดชให้โชคให้ลาภ ก็มีญาติโยมอยู่ดอกมาทรงมาอะไรก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาเคยมีโชคมีชัยมาอยู่ดอก ก่อนหน้านั้น ตอนที่ญาติโยมจะเอามาถวาย ญาติโยมก็มีโชคมีลาภหลายล้านบาทเด้ เพิ่นไปขุดได้
โอ้
ค่ะ
เพิ่นไปขุดได้
ครับ
แม่ตะเคียนของเฮาน่ะนะ
ครับ
โอ้
แม่ตะเคียนอยู่วัดเฮานี่นะ
ขนลุกค่ะปู
ครับครับ
เออ <coughs> เพิ่นฝันเห็นโอ้ยแม่ยิ่งใส่ชุดมีแต่ชุดงามๆตัวสมัยตะกี้
อืม
<coughs> บัดนี้อาตมาก็เลยบอกอันอาตมาว่าโอ้ยอยากได้ต้นตะเคียนเด้เพิ่นก็เลยเอามาถวายเอามาตั้งแต่อำเภอบ้านผือ
ครับ
อืมเอาแกใส่รถมาถวายบัดทีนี้ อาตมาก็บ่ได้บวงสรวงดอกจัดผลหมากรากไม้ดอกไม้ดอกตอกวางไปทางหน้าเพิ่น ก็เลยว่าเอ้าเพิ่นให้เลขบ่งวดนั่นนะ
ครับ
อันเลขติดอยู่ที่ผลไม้นะราคาของผลไม้นะ เราก็ไม่ได้ไปสนใจหรอกตอนนั้นน่ะ
อืม ครับ
อืมสนใจแต่ป้ายทะเบียนรถแต่ว่าก็จำไม่ได้แล้วล่ะ แต่ว่าติดอยู่อัน อันผลหมากรากไม้นะ เลขสี่ศูนย์บนงวดนี้เด้ ไม่ใช่งวดนี้นะ
โอ้
ครับ
เท้าความเริ่มแรกอะนะ
งวดงวด
ครับ
ครับครับ
ตอนไปไหว้เพิ่นตอนเอาไม้ไม่นะ
อืม ค่ะ
เลขสี่ศูนย์ติดอยู่บังเอิญงวดนั้นออกสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่บุเนี่ย
อืม
นั่น
อืมค่ะ
นึกว่าเป็นราคาของผลไม้ที่เอามาถวายที่มีติดนะราคาเท่านั้นเท่านี้นะ
ครับ
ค่ะ
อืมนี่แม่สบายเงินแม่สบายทองอาตมาต่อไปว่าจะทำ อ่าหลังคามุงเพิ่นอยู่ เขาเจ้ามาส่งเขาเจ้าเพิ่นก็ว่าโอ้ยจะเป็นฮ้อนหลายฮ้อนหลายว่าซั่น
อืม
เพิ่นตากแดดความหมายเพิ่นน่ะ
ครับครับครับ
อืม
แต่อาตมาบ่ทันได้เข้าลูกเข้ารอยเพราะว่าค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปค่อยได้ค่อยมี
ครับ
คันอาตมาเข้าลูกเข้ารอยแล้วอาตมาสิบวงสรวงแม่ตะเคียนอยู่อัญเชิญมาจบเจียพุ่นล่ะเฮ็ดหม้องกราบหม้องไหว้หม้องจุดธูปจุดเทียนจบเจีย
ครับ
แล้วก็สิให้หมู่เจ้ามาถ่ายเอานำอยู่ดอก
ครับ
คันข่อยบ่ขี้ถี่นั่นน่ะคันข่อยขี้ถี่ข่อยก็คันข่อยขี้ถี่ข่อยก็สิร้อยเฮ็ดผู้เดียว อืม
สงสัยต้องมาจอบครับปู่
อืม นี่แม่สบายเงินแม่สบายทอง
ครับ
อืมค่ะ
ส่วนมากถ้าผู้หญิงสวยๆมาทรงเนี่ยจะดักจะเข้า
อื
มันมีอยู่แต่
อืม
ม
ว่าตอนนั้นไม่กล้าถ่ายออกคลิป เขาไม่อนุญาตเพราะว่าเขาซักเบบเบบเบบนะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
เฮ็ดเฮ็ดเล็ดคือยังเล่นๆถึงเป็นอีหลีไหม
ครับ
ออกอีหลีไหมทั้งบนทั้งล่างไหม
อืม ครับครับ
อืม
ป๊าดว่าซั่นดอก
อืม
ผู้หญิงคนหนึ่งเนาะมาหาอาตมามาทำพิธีแหละเดินไปตรงนั้นน่ะแล้วรถบึบขึ้นรถไหม
อืม
เราบ่ได้เป็นร่างทรงดอกเราว่ะ
อืม
ครับ
อืม
อืมอาตมาก็บ่มีหยังแล้วอาตมานิสัยของอาตมาคันเห็นคนซักบึบๆอาตมาก็ถิ่มปากกาก็กระดาษให้โลด
ครับ
มันเป็นจังซั่นความหมายนั่นน่ะเด้อ
ครับ
เออ
ติสิ
ครับ
แต่ว่าอาตมาสิเฮ็ดหม้องมุงเพิ่นอยู่เฮ็ดหม้องกราบหม้องไหว้เรียบร้อยพุ่นล่ะ
บอกหยังว่าติ
ครับ
บวงสรวงอัญเชิญเพิ่นอีกเทื่อนึง
ครับ
อันนั้นเอาไปไว้ชั่ววางชั่วคราวซื่อดอก
ครับ
เข้าใจบ่
เออค่
ครับครับ
แล้วก็เลียนี่เป็นเลียไม้ตะเคียนเป็นเลียเก่าโบราณ
ะ โอ
โอ้ครั้บครับ
เป็นไม้ตะเคียนโดยตรงก็เลยว่าเรือสำเภาเงินสำเภาทอง
โอ
อืม้
อืมเพิ่นขนเงินขนทองมานะ
ครับครับ ครับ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 
ค่ะ
ความหมายน่ะเข้าใจบ่
อืม ครับอืม
ครับ
สากาตังเกวนังสันติแม่ตะเคียนเงินสามังกรยันตีสบายเงินสบายทองซื้อเพิ่นน่ะนะเอ่อแม่ตะไบเงินสบายทองสองพี่น้องเป็นพี่กับน้องอะนะต้นน้อยกับต้นใหญ่นะ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
ได้มาคู่กัน
อืม
เขาเจ้าขุดได้แต่ว่าคักเลยเด้คันแม่นผู้ใดซื้อ
ครับ
ผู้ใดถูกโฉลกโชคมหาศาลเข้าใจบ่
อ๋
ครับ
อืม
อบัดนี้คัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสิให้ฟังนะบัดนี้นะ
ครับ
มีหยังอีกวะ
อันคันเฮาขอเพิ่นนี่เฮาสิเฮ็ดวิธีใดปู่ <laughs> เฮาสิเอาขอเลขนำเพิ่นจั่ง
โอ้
คันขอถูกลักก็แม่นแต่งขันห้าขันแปด
ซี้
โอ
อ๋อขันห้าขันแปด
้
แม่นเฮาไหว้หยังเฮาก็ต้องขันห้าขันแปด
ขอ อ่าบัดนี้เฮาก็เบิ่งเอานำต้นแม่เพิ่นเลยแม่นบ่ค่ะ
ลูบเอา
ลูบเอา
เบิ่งเอา
แปด
โอ้บาด
อืมมันสิมันสิชัดกว่าเก่าดอก
ครับ
สิชัดกว่าเก่าเนาะ
ใครก็เฮาสิไปใครก็เฮาสิไปอันไปลูบไว้ซื่อ
อ
ครับ
ขออนุญาตซะก่อน
ืม
อ๋อขันห้าขันแปดเนาะ
อ๋อขัน
ขัน
จุดธูปเก้า
ห้าขัน
ห้าขัน
ดอก
แปด
แปด
เอาน้ำมาดู
อืม
ครับ
จุดธูปเก้าดอก
อืม
ธูปเก้าดอกขันห้าขันแปด
แล้วก็ขอเอา แล้วแต่ผู้ที่เห็นดอก
ค่ะ
ครับ
อืมเดี๋ยวใหญ่พรเนาะ
ครับ
ก็คือคือคือผมอยากถามจังหน่อยนะครับ
ทำหยัง
เรื่องปรึกษาจังหน่อยเพราะว่าทางช่องนี่ผมอยากอยากให้ช่องนี่ไปได้ดีนะครับเรื่องการเรื่องงานเรื่องทำช่องนะครับ
อืม
บ่มีคนเบิ่งบ่มีคนติดตามหลายจังซี่นะครับแต่ผู้นี่เฮ็ดให้แหน่เพื่อเบิ่งทางบารมีปู่นะครับจังซี่นะ
อืม โอ้ยแต่ข่อยยังบ่ค่อยมีคนติดตามข่อยอยู่หายโรคหายภัยเด้อหายคอหายกินหายเวียนหายภัยเจริญโดยทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพความรักความอบอุ่นความปรารถนาดีความสามัคคีจงบังเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายเมื่อมีภัยมาขอให้มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยทันท่วงที อืมสมมุติว่าเฮาตกทุกข์ได้ยากมาจั่งซี้สิมีคนเอาเงินมาช่วยเฮาเจ้าไปสายามมีจั่งเอามาให้ข้อยเด้อนี่คือบุญเข้าใจบ่
ครับ
ถ้าไม่มีบุญ
สาธุ
ถ้าไม่มีบุญถึงแม้จะเป็นญาติพี่น้องกันหันหน้าไปเขาก็ไม่เอากันเด้
ครับ
อืมตกทุกข์ได้ยากมาจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยช่วยทันท่วงทีเจ้าเอาไปสายามมีจั่งเอามาให้ข้อยเด้อข้อยบ่เอาดอกนำเจ้าดอกนี่คือผู้มีบุญ
ครับ
บุญเป็นตนเป็นโตเด้อ
ครับ
ผู้ใดได้ยินได้ฟังในมื้อนี้วันนี้มีความสุขความเจริญช่วงนี้อาตมาก็งดรับแขกตั้งแต่วันที่สิบสองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่จนถึงปัจจุบันนี้ล่ะบ่ได้รับแขกบ่ได้ทำพิธีแต่ว่าก็อนุญาตเฉพาะบางช่องเท่านั้นที่มาเป็นสื่อกลางสะพานบุญให้ญาติโยมอาตมาก็ขอฝากไว้ตรงนี้นำแน่ให้ญาติโยมที่ได้ยินได้ฟังให้เข้าใจช่วงนี้บ่ทันได้รับแขกบ่ทันได้ทำพิธีมื้อใดรับแขกมื้อใดทำพิธีก็จะบอกลงทางช่องอีกเทื่อนึงข้อยคือเว้าไว้ถึงญาติบุญบ่นำสากตากรยนามากุโสมังกริยันติขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้มั่งให้มีให้ดีให้ได้ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสากตากรยนามาโกสุมังกรยนามากาสากรยนามาโกสุมังกรยันตินะเปิดโมเปิดนะชาลีตินะเปิดโมเปิดเปิดดีเปิดงามเปิดสิริเปิดมงคลเปิดบุญเปิดวาสนาเปิดบารมีเปิดหน้าที่ทางงานการเงินเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบุญนามโมตัสสะเกียอัวเป็นที่เพิงสังการยันติพันเตไม้เพิงเจ้าคุณเจ้าหน่วยสามสากตังเกียวนังสันติขอให้เว้นให้หายเสียนิหลีกจะได้มาอยู่ข้างกิ้งเจ้าดอกจังใดอันว่าตนตัวเจ้าเป็นค้างดวงประทีปจิตใจเป็นดังน้ำมันไต่หุงเฮืองเกษาผมเกศเก่าตังดอกมาลาประสงค์มีในศาลากระดังเทียนต่างใจอันว่าหูสองกำสาการายนามากรยันตีบูซาพุทธบาทเป็นนางเขาตอกเจ้านางฝ่าวานสวยจากกูแก้วตาเฮียงสองหน่วยขอให้เป็นประตูประทีปใจบูซาแก้วพยอดคุณแนถอนสาการายนามาโกโสมังกรยันตินะมังนะมีนะดีโมดีนะมังนะมีนะเป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองจงสำเร็จแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาสิริโภคาประสิทธิประสิทธิประสิทธิเมอภิวาทนาสีริสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอายุวันโนสุขังพลังอายุวันโนสุขังสตังสกตังเกวนังสันติสการายนากุสุมังกริยันติรวยรวย
ธ
รวยเอารวยรัวๆโลด
ุสาธุ
ธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
รวยๆไปด้วยกันนะครับเนาะ
รวยบาทนี้ล่ะค่ะ เอฟซีปู่เพิ่นให้พรแล้วเนาะค่ะเนาะ
รวยรัวๆเด้ เออรวยไปไว้
รวยคักรวยแน่เนาะค่ะบัดนี้เนาะ
รวยครับรวยแน่วันนี้ครับ
ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้ร่ำไปรวยสมปรารถนาทุกคนนะค
อืม อืม <laughs> เออคันว่า
ขอให้เอฟซีพอไว้รวยๆทุกคนนะครับเด้อ
ะ
เอฟ ซี พอไว้รวยๆเด้อครับเด้อ
คันว่าขอให้รวยเด้อมันซ่าต้องว่า
<laughs>
จังรวยไว้ค่ะ
รวยโลด
รวย
ค่ะรวยไว้
อืมซะมันละ
ครับ ครับบัดนี้กลับมาเข้าสู่โหมดอ่าปริศนาธรรมเป็นอ่าตัวตัวยันปริศนาปริศนาธรรมนะครับเด้อพอไว้ก็อ่าได้ตีไปเบิ่งแล้วว่าจักสิถือบ่ถือเนาะครับให้ เอฟ ซี ตีเอาเด้อครับเด้ออืมแต่ว่าพอไหวสิอ่าลงเป็นตัวเลขให้จักสิแม่นบ่แม่นคันบ่แม่นก็อ่าก็ขออภัยหลายนะครับเนาะเพราะว่าอ่ากอไก่นะครับเป็นก็เป็นเก้าครับหอหีบก็เป็นห้าบ่ห้าก็หกเนาะครับเนาะอ่าสอเสือสองตัวนี่ครับสองตัวมันสิเป็นตัวหยังครับอ่าเป็นสี่เป็นสามเป็นสองเป็นศูนย์ก็ได้นะครับเด้ออ่า หอ หอหอหีบทั้งสองตัวนี่เป็นทั้งห้าทั้งหกเลยนะครับเด้ออันนี้ให้พิจารณาธรรมแต่ว่าแต่ว่าพอไหวลงเป็นตัวเลขให้ตัวนี้นะครับก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะก็ว่าให้ให้พิจารณาเบิ่งครับอืมอ่าแต่ว่าเฮาสิตีเป็นอ่าเก้าห้าหกก็ได้เนาะครับเนาะ อ่าเก้า โอ้เป็นเก้าห้าสี่ก็ได้ครับอืมเฮาสิเป็นเก้าอ่า หกสามสั่งก็ได้นะครับเด้อแต่ว่าพอไหวบ่ได้ลงเป็นตัวเลขครบวัตถุตัวมันที่หลายนะครับให้ไปตีเอาอันนี้ปริศนาธรรมเป็นตัวเลขปริศนาธรรมของหลวงปู่เพิ่นให้มาของปู่เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะเฮาก็ต้องใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับพอไหวก็เฮ็ดมาให้เป็นแนวทางเพิ่นให้ปริศนามาก็ก็บ่มีคนฮู้แต่ว่าสิตีออกบ่ออกก็บ่มีคนฮู้เนาะครับเนาะมีแต่ผู้คนนั้นสิฮู้ครับอ่าเฮาก็ใช้วิจารณญาณการรับชมอันนี้พอไหวก็เอ่อเฮ็ดเฮ็ดให้เป็นแนวทางซื่อนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ให้มีโชคลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับเอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอไหวเนี่ยแหละครับสวัสดีครับสวัสดีครับ